สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราผมเก่งวันนี้อยู่กับเกม SHINOBI Art of Vengeance ครับ นี่คือช่วงของโบนัสนะครับ เราเคลียร์ทุกด่านครบเรียบร้อยใช่ไหมเรายังเหลืออีกนิดหนึ่ง นิดหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือกุญแจห้องแลบถูกไหมเราเก็บสะสมกุญแจห้องแลบมาเราพยายามหา ว่าเอ๊ะอยู่ไหนนะ เราเพิ่งได้กุญแจห้องแลบ ดอกสุดท้ายหลังจากจบเกม นะมันกักนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะว่ามีอะไรให้เรา อ่าเข้าไปเอาได้บ้าง ตอนนี้เราเปิดอ่าปลดล็อก Arcade Mode แล้วด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าใน Arcade Mode จะมีอะไรซ่อนไหมหรือว่ารางวัลในแต่ละ rank จะทำอะไรได้ไหมนะ โอ้แต่มันเท่ว่ะ อ่า เราเข้าไปดูห้องแลบนะครับ โดยการก็เข้าไป ใกล้ๆเลย เออมาดูว่ามันทดลองอะไร ในห้องแลบพิเศษอันนั้นหรือเปล่า หรือมีความลับอะไรซ่อนอยู่ กูจะลงมึงก็ขึ้น เราขอกลับมาใช้ชุดชุดสีขาวนะ Interact มาหกดอก ครบแล้ว มันแอบเก็บอะไรไว้วะ โอ้ Shadow Monster โอ้ Shadow Shadow อืม ก็ดูนะจะจัดการลำบากกัน ตรงนี้อ๋อไม่มีเซลล์ ขอนิดนึงดิ เออ คือ ในในแลบนี้มีแกตัวเดียวเลยปะ เหมือนแบบให้ให้กูสู้บอสอย่างเดียวอะ มันตั้งท่า กูก็ได้เหมือนกันแล้ววะ เฮ้ยถ้ามันง้างท่าไว้มันเขาไปยุ่งกับมันไม่ได้ ไม่ได้ มันป้องกันตัวเอง ไม่เอา โอ้ยแรกเหรอ ติดไฟไปเลย จ้าเอ ตัวเอง อะไรเฮ้ยมันมันไม่ไม่เอาดิ อัปเกรดอะ เร็วขึ้นนะ โอ้เร็วไป เร็วไป แต่อยากอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โหไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยไม่สะกิดไม่ได้เลย โอ้ยพ่อคุณ สองล่างเหรอ หน้าใครวะน่ะ หน้าเดฟเหรอวะ เดฟกูว่าเดฟมึงว่างอะ ใช่ป่ะกูว่าเดฟน่าจะว่าง ต้องเอาหน้ามาใส่กันเองแล้วไหม เปลืองจัง ใส่ไม่โดนกู แข็งมากเลยเนี่ย ดูดิไม่ยังไม่ค่อยอยากจะเลือดลดเท่าไหร่เลยอะ หนูยอมแล้วหนูเปลี่ยนของก่อนดีกว่าเออ ตั้งรับบ้างดีกว่า โอ้น่ากลัวนะอี มันเป็นวิธีที่เดฟแม่งแอบซ่อน ไม่เดฟแม่งต้องเล่นอะไรสนุกๆในนี้แน่เลยอะ อ๋อ มันตีแรงมากแล้วก็ตีมันได้เบามากอะ เฮ้ย มันไม่เห็นหรอกว่ามันตั้งท่าแล้วอะ มันเร็ว โอ้แปลงร่างแล้ว สองเลยเหรอ เฮ้ย ท่านี้มึงไม่เคยใช้ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เดฟมึงสนุกเกินไปแล้ว สนุกไปเปล่า ท่าอะไรเขาไม่รู้ กูจะไปหลบยังไงวะเต็มจอเมื่อกี้เนี่ย เยี่ยมปลาดักนะเนี่ยอันเนี้ย ไหนไหนก็ไม่รอดอ่ะ ท่านั้นอ่ะ ถ้าไม่จัดการให้เรียบร้อยก็น่าจะรอดยากมันเต็มจอเลยอ่ะ เคาน์เตอร์แรงมาก กูขอโทษได้ไหมล่ะ ผมไม่ได้ตีมึงเลยนะ หลบตรงไหนได้บอกกูด้วย ไม่เอาดิ เอาดิ กูก็ใช้กูเหมือนกันแหละอะ ไม่มีทางเลย ที่กูจะรู้ได้ว่าตรงไหนว่าง ยอมแล้ว โอ้อย่าตีกู มึงเสร็จกูแล้วสักที อะไรอะ Kill the Shadow Master Clone เอ๊ะโคนเหรอ ทำไมเรียกโคนนะ Golden Shinobi พังแล้วใช่ไหม อ๋อ มันคือห้องข้างล่าง โอเค ไหน โอ้โห ทองขนาดนี้เลยเหรอ ทองไปไหมวะ อ่ะโอเคครับ ด่านเดียว ไม่สั้นนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel เราครับ ติดตามโซเชียลไม่ว่า Facebook Twitter Blue Sky มีการไปใจก็ไปแจ้งไปบอกไปคุยที่นั่นนะครับ ขอบคุณที่คุณนั่งดูไลฟ์ด้วยกัน นะครับ แม้ว่าเป็นคลิปก็ ก็ก็ก็ขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณที่นั่งดูนะ เป็นชั่วโมงแน่นอนนะ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ